เพียนผูอยู่กับอ่าไลเจอร์มันแน่แอปพลิเคชันตัวที่ติดมา,นนาหนักเครื่องรู้ใช้เข้าขาเนี่ยก็ลดฟอร์คือว่าเป็นที่จะพวกเล็กๆอัๆนนึงนะี่ฮะเนาะที่สะดวกสบายเพราะว่ามีติดโดตติดหนักเครื่องนันพงกพวงเขาขานนักรู้ใช้เข้าขามาที่กอดทีแลนเทียมว่ามันก็เป็นสามวัน อันน so ึงแนี่เนาะเราจสะดวกสบายเทแรเขาอ่าตั้งหลอมีประกาศตั้งหน่อมี่าามุดตั้งหนอกมันางเหนืคับพาสามารถดี่เจอบรนอะไเท่าไรเหตุผลลีบา่าเทเบียนจดวันเดือนปีเวลาอาขิงเข้าย่าดีเทาพาอ่อะไรเหตุไดสร้านั่น

ทถเอาค่ะพวกนี sociedad, ้ก็ป่าจังกันกันเนาะเอาค่ะมาชมทั้งกล้ามนั้งหันเนาะ กำไม่ก็อ่อนพี่น้องเขามาอยู่ทีนาจดโทรศัพท์ขาอ่านก่อนนาพวงเขาใจแจงใจเรียบร้อยเห้าเนี่ยเนาะก่อนดั้งสุดเนี่ยก็ือพี่น้องเขาเขามาดีโทรศัพท์ของพี่น้องเขานั่นเนาะอาจดีคำว่าตุกองมือเนี่ยตุกในหันเนาะตุกขงมือในหองมือเจ๊่าวหวานเนาะอ๋อค่ะปรติเจ๊ข่าว่าเนาะอ๋อค่ะประวัติเจ๊ข่าวเหย้าเนี่ยพี่น้องเขาใจละเอยหัน น ốt ในฮัเนาะที <im> 谢谢 <eter> ่เป็นตัวหางหมักพวกป่นั้นก็หลอดพายในฮะเนาะที่เป็นสีเหลืองๆหน่อยพี่น้องก็เตะเขาว่าตัวในฮันเนาะอ๋อเตะเขาว่าปุ๊บเอาขาบ่าพี่น้องเขาเตะขามายาวในพี่น้องเดี๋ยวเลยฮันนะเนาะตั้งแตอร์ในมันดีว่าจัดน ốt ในฮะเนาะจุดน ốt ในฮัเนาะอ๋อจุดจุดน ốt ในก็จั้งในก็จะเป็นรูปภาพเนื้อหะเนาะ มันตีเฮาคาเพิ่มลปภาพถ่ายภาพอ่าน้ก็ติเลือกภาพดีอยู่หนเกลี้เลีเฮาคาแน่แน่นเนาะให้หนังไลนแน่นเอาคะ่กคะกในเฮาคาดีมาลึกดีโจ,โจโนดนจดน ố หนก่อนนะนเนาะพี่น้องข็ติ๊กเข้ากับาน,นะเอาคะ่ะเอาคะ่ะว่าขาติ๊กขามายากนนหนยเฮาคาแตมเขียนฮาน้ อันว่าเขาจะเขียนบันทึกไว้อีกางหน่นะมันใ้ข้นตอตัวอย่างมันนะ่ะเนาะขั้นตอตัวอย่างมาเนาะอันที่เสาเกานะนที่เสาเกาเก่าเหลือนนะี่เนาะสองหนะ้าหกสาน่เนาะส ห3าอเนี่เนาะอันเทลูสอเนี่ยเนะนะนะาะอะไรฮะเนาะพอวินอเฮาขอเต็มบอปินอยู่ในโคดชในวิน,น,วน,วนาาอนะเขาได้ไรฮเอเชต้าเฮตีนะี่เนาะ โลรายชื่อฮะเขาก็มาเห็นที่ไหนอ่ะเนาะเขาก็มาเห็นที่ไหนเนืองเนี่ยนะ pháo sáng hơn nó sáng tháng nè nó sáng năm mân này nó. nam anh chỉ tao, anh nam anh chỉ tao này nè, cho anh you know? nam anh chỉ tao, sáu. Thổ oh, nâu no. 3 Kg no. 3 Kg Kì Ki. 3 Kg ก็เลยมาฉิฉผ่องหวานช่องถุง สองถุงอะไรเนาะองถุงหาน้ำปลาสองขวดน,นะเนาะ น้ำปลาชองขวดออกครับเพราะว่าพนะนะี่น้องเขาเย้ากันเพราะว่าพี่น้อง,งเขาเย้าหน,นีอยก็ไรออคืรรอพี่น้องเขามาเต็กตีอันนี้ฮะเนาะตีเนี่ยสามขีดตั้งแต่ใน่พี่น้องเขามาเต็กตี๋สามขีดเนี่ยค่ะเพราะพี่น้องเตี๋ยสามขีดเนี่ยมันเดมีเนี่ยฮะเนาะ มันจะมีลบแต่ทำสามเนาเน,นีน่ยะเนาะว่าทำสามเนาเน,นี่ยเนี่ก็มันจะหนังว่าเขาจะเต็มเมอเทีงก็กไล่นัะน่ะเนาะเอาค่ะพี่น้องข้ามัดเตี้ยเข็ดอีขอดีดจำขีดทำสามเนามันได้ชงได้ชงว่าที่อ่า กเกิลเอกสารในชงพันแอปอื่นๆเนีเจกด้วยที่ไหนเนาะออก่ะวนว่าเขาได้ชงมาเฟบุ๊กเนี่ยไมเจาเนี่ยทวิตเตอเนี่ยที่ไหนอ็ไลน์อยูเดียวค่ะใครชง่ชงดังไลน์อ่อไลน์่น่ะเนาะออก่ะพราวเขาคำใครชงเนี่ยก็คำมาเจ็กดีนีเนาะทำไมาเฉดชีมันเนี่ยนาะก็นนอน ชาชีมันเฮินด้วยขคยมอีนึงเฉาเป็กเก้านก็ชีมนนนะันนั่นแหละเนาะโอเคอันนเฉาชีเลงแน่นาะเพราะว่าเขาเฉาชีน่าย่อไหนก็ข่าวคาดมาเต็กดีเป็นตัวลูกชอนจีลงในอนาี่นะขาเนาะอ่าตัวลูกชอนจีลงนั่นแหละเพราะว่ามเต็กดีตัวปักหมดนี่ก็มันได้อยู่น้อยนานหน่อยแต่ว่าข่าว ขึ้นชองอ,อ่ะบันทั้งหลังก็ไลน์ขึ้นอยู่เก่าเนาะอ่าห้าคามาติเกอร์ใกกนมาติเกอร์ดีตลูกสนันจีลงเนะี่ยปุ๊บเอาค่ะอันนะี้ก็มันเดีว่าได้เนาะเก็บเก็บโนดเยาวเนี่ยเนาะเก็บโนดแล้วนะไนะรเนาะน้อกสถานอยู่กันไดเนะาะเอาค่ะก็เนี่ยก็เอาเป็นว่ายเย้าใหญ่เฉียดขาเรียบร้อยเอาแค่นั้นนะเย,ย้ายาวเนะี่ยเนาะ กําไรเขาคาบไข่ตุ้ยขึ้นไหนเขาคาบเขมาเเทกเถิดดีสามคิดนี่ฮะนะฮะก็พี่น้องเขาเขามาดีว่าเก็บไหนนะตัวแน่นอนตีมาดเก็บนะฮะพี่น้องเขาจะเลยทันอันนี่ฮะเนาะตีเฮดมันก็ได้นที่เช้าเก่าเนี่ยเนาะ เอาค่ะสมมุิวาพีน่น้องเขาเร็ยว่าจิ๋นไหนว่าช้ำใครลบหนาใครล,ครลบออกขึ้นทะครับแตเลยให้ถือนี่ก็อย่าพาพีน่น้องเขานอนอันนี้ก็เขาอะไรให้ด้วยเนาะแต่เป็นอะไรลำไร่ใจอันนั้นก็เป็นข้อมูลรายการดีสำ,สำคัญสำคัญดีดีอ่านห้าต้องไงนั่นนะเนาะเดีย๋ยวจังลืมทีน่นั่นนั่นเา้ามโดนเลย แจ้งอะไจ่ายเนี่ยเขาจะามันจะได้ง่ายนี่ยนะเนะเมมาะเอาขาแชมพูเราเขารวบหนึ่งก็อย่าพบพี่น้องพี่น้องเขามาเต็กเจ้ไว้หันนะอเอาขาพี่น้องเต็กเจ้ไว้เ่าหันขอบเขาๆที่ไหนออกมาหนึ่งก็พี่น้องเขามาเต็กตีสามขีดตั้งขวาม,มือค่ะนะเนาะเอาขาเต็กตีสามขีดตั้งขวาม,มือ เอาค่ะเจ็กตีสามขีดเนี่ยเตะขันเนาะเอาค่ะพี่น้องขอไดิลยานว่ายกเลิกการเก็บถาวรนะ่ยเนาะเล่ลบนะ่ยเนาะทำสามนอชงนะคัดลอกกูเกิลเอกสารพี่น้องข้าวมาเจ็กตีว่าลบนะ่ยเนาะเอาค่ะก็ในก็ไม่อ่ะเนาะลบลบเรียบร้อยยาวนะ่ยเนาะ ก็ย้ำยามว่าจะเป็นพ่อนหนี้แต่พี่น้องเขาพี่น้องเขาก็าร้องเฮ็ดด้วยนะ้อยด้วยเชฟของพี่พน้นนองเขานั่นนักเครื่องพี่น้องเขานั่นเน่เนาะย้ยามว่าพี่น้องเขาก็ตีเฮ็ดเปลี่ยนการไลกูก็อยู่นะเนาะมื่อไหรก็เขาวจะเจ๊งใตนะ้แน่นอนก็ใคยแน้นน้ำบัน่นพี่น้องเขาถึงดีหลีมาปนนะนานแน่นอนแตงว่าพี่น้องเขาหน้าคิวิโอยวในลีเป็น ประโยชน์ในก็อยเริ่มหานะถักกดไล่กดฉับทักไข่เลยกดกระิ่งพเพื่อการเจี่ยงตือนนะคลิปต่อไปดั้งนานนะฮะเนาะเม่ได้ก็ข่าวเสี่ยงเครดใต้แนวเนาะที่ลาพี่น้องข่า,นนะา,ก,ขาก่อนกว่าก่อนทุกคนมาคลิปหนะ้าสำหรับมื่อไ้ก็มาอสวงค่า